Abiya Amira Family.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ The Season ระยองนะคะ เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ที่เหมาะกับสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ เปิดมาโซนแรกนะคะ จากที่เราจอดรถเราก็จะเจอบริเวณของสนามเด็กเล่นที่มีไว้ให้เด็กนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นบริเวณสระของเด็กนะคะ
จะเล่นนะด้วยอาเจีย
เออ มีสระว่ายน้ำด้วย มีสระว่ายน้ำด้วยอะพี่ย่า
วันนี้เราจองห้องแบบ Family Room นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องโถง และก็ สอง ห้องน้ำค่ะทุกคน จะมีบริเวณรอบๆนะคะ เอาไว้ให้เรานั่งปิ้งย่าง หรือว่านั่งพูดคุยกันทานอาหารกันนะคะ เปิดมาโซนแรกก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น table ใหญ่ๆนะคะ เอาไว้ วางของกินกรุบกริบกรุบกริบนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนี้คือแบบนอนสบาย cozy มากๆเลย ห้องนี้จะเด็กๆค่อนข้างชอบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะดูอบอุ่นอบอุ่น ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องแบบ Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่อันนี้
อือหือ
สำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ หรือว่ามาเป็นคู่รักนะคะ ก็จะมีบ้านที่ขนาดเล็กมาหน่อยนะคะ ซึ่งข้างในก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย มีพื้นที่มีบริเวณเยอะมากๆนะคะ ไม่อึดอัดเลย แล้วก็ตกแต่งแบบสบายๆสีขาว แล้วจะบอกว่าเตียงที่เนี่ยคือแบบนุ่มทุกเตียงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นบริเวณของพื้นที่เอาไว้นั่งเล่นได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะเอาไปนอนดูดาวก็ได้แล้วแต่เลยจ้า เก็บของเสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน
เอาน้ำอันไหน ฮะ
อันนั้นแดง
เอากดไปตรงอันนั้นค่ะ เอาเอาแก้วไปกดค่ะ ยกแก้วไปค่ะ ใช่ แล้วก็ดันดันดันอันนี้ค่ะ พอแล้ว ชอบไหมคะ นี่เราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำของเขาจะมีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่เลย
จะลงจะลง
สไลด์เลยไหมคะ หนูยื่นถึงไหมอะ <laughs> ไม่กล้าเหรอ อ่ะเดี๋ยวแม่ลงไปค่ะ อ่ะไปเล่นทางนู้นไปเล่นทางนู้น นี่ไปเล่นอันนู้นไป
เก็บวัน เฮ้ย
<laughs> สองสามไป <laughs> อามิล่าเลิกกลัวยัง
เต้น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 ด้วยเต้นสายโชว์ไปเร็วสายโชว์เต้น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 
ตอนนี้เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เยอะนะคะ มีจานเด็กด้วยนะคะ
อร่อยอ่ะ
สุดยอดไปเลยไหม
แม่อยากจะพูดโทรศัพท์เพื่อนนะคะอย่าให้มันก็กระโดดน้ำโทรศัพท์แม่หรอก
ไม่งับหรอกค่ะ อร่อยไหมคะ
ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็ไปเดินชิลบริเวณหาดสวนสนกันค่ะ แล้วก็กลับมาเล่นน้ำสระที่ห้องเด็กๆ คือ enjoy กับสระที่นี่มาก บอกเลยว่าสระว่ายน้ำสวยทั้งสองสระเลยค่ะ และเขาออกแบบมาคือถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย จบทริปของ The Season แล้วคือไม่ได้ถ่ายรูปหรือว่าอะไรมาเยอะมาก แต่จะบอกว่าเขาไม่ได้จ้างรีวิวเลย แต่ว่าค่อนข้างประทับใจกับที่นี่มากเลย ใครชอบแบบสงบๆแนะนำเลยค่ะ